สวัสดีครับพี่น้อง มาชมเห็ดนะครับ
เห็ดค่ะเห็ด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 ออก
เห็ดปวกพี่สาวผมไปเก็บเห็ดปวกได้ครับ
มันกำลังแก่ มันกำลังเฒ่า
ได้เยอะเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ มาไหมมาไปกินไหม กำลังออกแต่เฒ่าก็มี ขวดขวดเอา
โอ้งามเนาะ
มันเฒ่าแล้วนี่งามเลยมันเห็นขึ้นที่แรกดอกบักไง ลงมานั่งขูดขาไปกรีดยางมาแล้ว ยังอยู่รถคลองมาเถอะน้อยเอิญ <laughs> ว่าไป คอยนั่งเอามีดเหลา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 